بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ผมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับดุอาของผมและของท่านอัลลอฮฺทรงเมตตาผมและท่าน กับการที่เราได้มีโอกาสถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และจนกระทั่งเรามาถึงในช่วงท้ายๆของบรรยากาศของเดือนรอมฎอนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับการที่จะแสดงตนเป็นผู้ที่อยู่ในคันลองของคนที่มีคุณธรรม แล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเดือนรอมฎอนก็คือการมีเจตนาตั้งใจกับการที่จะอิอติกาฟในมัสยิด การอิอติกาฟในมัสยิดก็คือว่าการไปพำนักหรือการไปกักตัวเองอะ อยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นมัสยิด ด้วยกับการที่มีการระบุเวลากับการมีเจตนาที่เราจะเริ่มต้นกับการที่จะ เข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการอิอติกาฟก็คือ การกระทำของคนคนหนึ่งที่มีเจตนาที่จะไปหยุดอยู่ในมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺกล่าวในกุรอานวะลาตุบาชีรูฮุนนะวะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัสยิด มันเป็นอายะห์ที่เรียงกับการที่ใช้ให้มีการถือศีลอด พูดถึงคุณค่าของเดือนรอมฎอนพูดถึงเรื่องของการให้เรานั้นขอดุอา และอัลลอฮ์ได้กล่าวในอายะห์ถัดมาก็คือวะลาตุบาชีรูฮุนนะ อย่าได้มีการสัมผัสก็คืออย่าได้มีการร่วมประเวณีกับใคร กับสุภาพสตรีซึ่งเป็นภรรยาของเรา วะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัสยิดในสภาพที่พวกท่านนั้นเป็นผู้ที่อะไรครับยะติกาฟ หยุดอยู่พำนักอยู่ในไหนในมัสยิด จากอายะนี้ถ้าเป็นการถอดในเรื่องของการเรียนรู้ ถอดองค์ความรู้ที่อยู่ในวิชาหมวดของฟิก มันก็จะเป็นประเด็นว่าผู้หญิงจะอิอติกาฟได้ไหม ถ้าอิอติกาฟได้แล้ว สามีภรรยาในเรื่องของยามค่ำคืนที่จะมีเพศสัมพันธ์มันไม่มีปัญหาเพราะเป็นเรื่องฮาลาลแต่ถ้ามีการไปเนียดอิอติกาฟอยู่ในมัสยิด ทั้งๆที่ท่านสองคนเป็นสามีภรรยาก็ไม่สมควรก็ตีความกลับก็คือว่าอายะเนี่ยผู้หญิงถ้าสามีไปอิอติกาฟแล้วคุณก็มีสามีไปอิอติกาฟคุณก็สามารถไปอิอติกาฟได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าการแยกการจัดที่ของชายและหญิงต้องชัด สองผู้หญิงคนนั้นถึงแม้ว่าสามีจะอนุญาตผู้หญิงคนนั้นต้องไปไม่อยู่ในกลุ่มชนที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสวยงามในสายตาของเพศตรงข้าม คำว่าสวยงามในเพศตรงข้ามคือเห็นแล้วเกิดอารมณ์ งั้น ผู้หญิงคนไหนมั่งที่ผู้ชายเห็นแล้วไม่เกิดอารมณ์ ท่านก็ต้องดูว่าท่านแต่งตัวแบบไหนถ้าท่านใส่ชุดดำไปแล้วก็คลุมหัวดำแล้วปิดหน้าไปไม่มีใครเห็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าปลอดภัย ถ้าท่านจะไปอิอ์ติกาฟนะ แต่ถ้าท่านต้องใส่ชุดสีชมพูชุดสีแดงผ้าคลุมหัวต้องลายดอกต้องทาปากแล้วทาครีมเนี่ยนะไม่ต้องไป นั่นไม่ใช่ไปอิอ์ติกาฟแล้วนั่นไปยั่วยวนคนที่จะอิอ์ติกาฟแล้ววะลียาซุบิลละห์ อันนี้คุยกันให้ชัดก่อนดังนั้นคนที่จะไปอิอ์ติกาฟถ้าเป็นผู้หญิงต้องสำรวมแบบสุดๆไม่คุยกับใครผู้ชาย ไม่ยุ่งกับใครใครจะอะไรยังไงโทรศัพท์ไม่ยุ่งไม่อะไรเพราะเป้าหมายของการที่เราจะไปอยู่ในมัสยิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ ซึ่งท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้ก็คือว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะอิอ์ติกาฟในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เรียกวิญญาณกลับออกจากร่าง ก็คือ เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์จะทำกับการอิอ์ติกาฟสิบคืนสุดท้าย และหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตก็คือบรรดาภรรยาของท่านก็ทำการอิอ์ติกาฟ ในมัสยิดเหมือนกับที่ท่านได้ทำมา เห็นไหมครับความสำคัญก็คือรอซูลุลลอฮ์เป็นผู้ทำ แล้วคนที่ทำต่อจากนั้นก็คือใครคนที่เป็นผู้ที่อะไรครับเป็นภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป้าหมายของการที่เราจะไปทำการอิอ์ติกาฟเราก็ดูว่ามันคือสุนนะห์นะ มันคือแบบอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องนะ เป้าหมายก็คือเพื่อเราจะแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์ ฉะนั้นคืนไลลาตุลกอดร์เราไม่รู้ว่าจะอยู่ในค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า เพราะว่านักวิชาการบอกว่าอยู่ในสิบคืนสุดท้ายที่เป็นเลขคี่ บางทัศนะก็บอกว่าอยู่ในค่ำคืนที่เป็นค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด งั้นก็คือเหมือนคล้ายๆเหมารวมไว้ก่อนเอาตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดไปถึงยี่สิบเก้าเลยอย่างน้อยมันต้องเจอคืนหนึ่งอะ แต่การที่เราจะไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขและมีกติกา อาร์กานุลอิอ์ติกาฟก็คือรุกลของการอิอ์ติกาฟนะ หนึ่งท่านต้องเนียดก่อนนะ ไม่ใช่เดินเข้าไปเดินออกเดินเข้าไปเดินออก เนียดก็คือข้าพเจ้าอิอ์ติกาฟมัสยิด ง่ายๆสั้นๆก่อน แล้วท่านจะเรียนมายังไงท่านจะถูกสอนมายังไงก็อยู่ที่ท่านแต่เป้าหมายคือต้องมีเนียด สององค์ประกอบของมันก็ต้องพำนักอยู่ในมัสยิด ต้องมีการพำนักอยู่ในมัสยิด หยุดอยู่ในมัสยิด สามต้องมีตัวมัสยิด และสี่ต้องมีตัวบุคคล องค์ประกอบก็คือโดยภาพรวมต้องมีการเริ่มต้นโดยกำเนิด สองต้องมีการหยุดพักสามต้องมีตัวสถานที่คือมัสยิดสี่ต้องมีอะไรครับบุคคลที่จะเอติกัฟ ถ้ามีคนถามว่าแล้วฉันผมทำอะไรครับทำเอติกัฟที่บ้านได้ไหมเป็นมุศอลลา ไม่ได้ แล้วผู้หญิงที่จะทำเอติกัฟที่บ้านได้ไหม ถ้า ผู้หญิงละหมาดที่บ้านในห้องที่มืดดีที่สุดถ้า เขายังไม่มีสามีหรือสามีเขาไม่ได้พาไป อันนั้นนะคือที่บ้านเขาก็อนุโลมกับการที่จะทำเป็นที่อติกัฟในทัศนะของอุลามะนะจะมีการขัดแย้งกันอยู่แต่ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องรุกลองค์ประกอบคราวนี้เรามาดูเงื่อนไข ของคนที่จะไปเอติกัฟได้ก็คือหนึ่งต้องเป็นมุสลิม ดังนั้นถ้าเราชวนเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมมานอนด้วยเขานอนได้ ไหมอันนั้นอยู่ที่ผู้บริหารมัสยิดจะอนุญาตไหมแต่การนอนของเขาไม่เรียกว่าอิติกาฟ สองจะต้องเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ เด็กคนบ้าไม่สมควรกับการที่จะไปอยู่ตรงนั้นเพราะเด็กเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเด็กที่บรรลุแล้วการอิติกาฟของเขาถือว่าซอ แต่เด็กที่อายุสามขวบสองขวบไปคนที่กำลังอิติกาฟเขาต้องการที่จะตะวัดยุมุ่งตรงกับอัลลอฮ์แต่ถ้าเราเอาลูกไปเล็กๆเนี่ยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเขาจะสร้างความวุ่นวายกับคนที่อยู่ในนั้นไหม อิติกาฟไม่ใช่เป็นสถานที่อะไรครับเอาเด็กไปแล้วก็บอกฝึกเด็ก เราต้องดูว่าเด็กมันจะไปสร้างการทำลายสมาธิกับคนอื่นหรือเปล่า สามก็คือจะต้องเกิดขึ้นที่ไหนที่มัสยิด ที่มัสยิดที่ที่มีการอะไรครับมีการละหมาดญะมาอะห์ที่ที่มีการละหมาดอะไรมีการละหมาดวันศุกร์ นั่นแหละก็จึงเรียกว่าอิติกาฟที่มัสยิดสี่ท่านต้อง สะอาดจากอะไรครับ ยุนุบ ต้องไม่มีหะดัษใหญ่ ห้าผู้หญิงก็คือต้องอะไรครับต้องสะอาดจากเฮดและนิฟาส หกก็คือท่านจะต้องหยุดอยู่ประมาณว่า ได้ระยะเวลาของการอิติกาฟก็คือว่าต้องมากกว่าการรุกัวในละหมาด ฉะนั้นถ้าท่านเดินขึ้นไปถ้าไม่ใช่เดือนรอมฎอนในสิบคืนสุดท้ายท่านเดินขึ้นไปแล้วจะไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งบนมัสยิด ท่านก็อะไรครับข้าพเจ้าหยุดอยู่ในมัสยิดนี้อิติกาฟมัสยิดนี้ลิลลาฮิตะอาลา ท่านจะนั่งไม่นั่ง แล้วก็ยืนหยุดสักนิดนึงแล้วท่านก็เดินลงได้ผลบุญแล้ว ท่านไปละหมาดวันศุกร์ท่านก็เนียดข้าพเจ้าอิติกาฟมัสยิดนี้แล้วเวลาละหมาดวันศุกร์เสร็จท่านก็ลงท่านก็ได้ผลบุญแล้ว วันนี้ถึงบอกเข้าไปในมัสยิดบางคนบอกอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์รู้ทุกเรื่อง แต่เราไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นบางคนบอกว่าเวลาเอียติกัฟต้องเนียดด้วยนะบางคนก็บอกต้องเนียดด้วยไง อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์รู้ทุกเรื่องแต่คุณไม่รู้สักเรื่อง ต้องเปลี่ยนคำใหม่นะ ฉะนั้นเรื่องเนียดในเรื่องของอิบาดะห์ท่านไปดูเกือบทุกศาสนาทุกเกือบทุกศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นรุกลและเป็นวาญิบของการที่จะต้องเนียดเลยนะ เช่นเวลาท่านละหมาดซุรีบางคนบอกทำไมต้องเนียดด้วยแล้วไม่เนียดท่านรู้ไหมละหมาดอะไรอัลลอฮ์รู้ ถูกท่านพูดถูกอัลลอฮ์รู้ทุกเรื่องแต่คุณไม่รู้สักเรื่อง ฉะนั้นเวลาละหมาดซุรีท่านก็ต้องเนียดละหมาดซุรีท่านละหมาดอัสรีก็ต้องเนียดอัสรี ถ้าท่านบอกว่า ไม่ต้องเนียดถ้าท่านเดินทางไปละหมาดที่ปั๊มแล้วมีมุศอลลาอีกคนหนึ่งละหมาดเวลาหนึ่งท่านอีกละหมาดอีกเวลาหนึ่งแล้วไม่เนียดอ้าวคราวนี้จะละหมาดยังไง อัลลอฮ์รู้ ชอบจริงๆเลยคำพูดนี้ที่บอกอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์รู้ทุกเรื่องแต่คุณไม่รู้เรื่อง ต้องเปลี่ยนนะวันนี้นะท่านผู้ฟังท่านพี่น้องครับเราทำยังไงที่จะต้องให้ความเข้าใจและการเรียนรู้กัน และที่บอกว่าแล้วเวลาเราเอียติกัฟแล้วมันมีองค์ประกอบรุกลมันมีเงื่อนไขมันมีข้อที่ทำให้เสียเอียติกัฟด้วยนะ ข้อที่จะทำให้เอียติกัฟเสียก็คือการมีเพศสัมพันธ์กัน การมีเพศสัมพันธ์กันถึงแม้ว่าจะมีน้ำอสุจิหรือไม่มีอสุจิก็ตามการกระทำแบบนั้นถือว่าอะไรนะเอียติกัฟเสียนะ สองก็คือการที่ท่านออกจากมัสยิด สมมติท่านมีมัสยิด แล้วก็ห้องน้ำถ้าออกมาเพราะมีความจำเป็นไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาที่เดิมไม่เป็นไร แต่ถ้าบอกว่าลืมอยากขนม เดินไปร้านสะดวกซื้อออกจากมัสยิดแล้วก็เดินไปปากซอยไปซื้อร้านสะดวกซื้อแล้วกลับมาใหม่นั่นก็เสีย ดังนั้นถ้าเอียติกัฟสิบวันสิบคืนน่ะทางมัสยิดทางภาคใต้ที่ผมไปเห็นแล้วก็อัลฮัมดุลิลละ เขามีโปรโมชั่นเลยอ้าวใครเดือนนี้รอมฎอนปีนี้ใครจะ เนียดเอียติกัฟของมัสยิดเดี๋ยวทางมัสยิดจะจัดคนทำอาหารให้แล้วคุณต้องจ่ายค่าอาหารนะ สิบวันวันละร้อย ก็อะไรครับ พันหนึ่ง ถ้าคุณอยู่ห้าวันก็ห้าร้อย คุณไม่ต้องทำกับข้าวคุณอ่านกุรอานไปเลยจะอ่านกี่จบคุณจะซิกเกตคุณจะทำอะไรอยู่กับมัสยิดไปเลยลางานหยุดอยู่กับมัสยิดไปเลย มีคนทำอาหารให้อ้าวรับข้าว เย็นลงมากินข้าวโซโฮสกินข้าว ก็ฮัมดุลิลละทั้งคนที่เอติกัฟก็ไม่ได้เอติกัฟก็มีความสุขคณะผู้บริหารมัสยิดก็มีความสุขเพราะทำให้มัสยิดนั้นได้มีการอะไรเอติกัฟ แต่ถ้าคุณแล้วเอติกัฟแล้วคุณออกไปเซเว่นเอง ไปซื้อของร้านสะดวกซื้อเองคุณไปตลาดไปซื้อผักมาคุณไม่ได้อยู่ต่อเนื่องสิบวันนะ คุณจะได้เป็นช่วงๆช่วงๆนะครับข้อสามคนที่ตกศาสนา คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็วัลยาซุบิลลาห์ไปทำยังไงให้ตกศาสนา ข้อข้อสามนะครับข้อสี่ก็คือคนที่เป็นคนบ้าหรือคนเมา เอาอะไรไปเคี้ยวไปกินกันในขณะที่เอติกัฟนะถึงแม้ว่ามันจะถูกกฎหมายแต่เคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วมันทำให้มึนนะนะนั่นเสียเอติกัฟนะ ข้อห้าคนที่เอติกัฟแล้วมีเฮดกันนิฟาส ก็ถือว่าเสียอะไรเสียดังนั้น การที่เราจะเอติกัฟ การที่เราจะอยู่ในมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราเข้าไปแล้วเราเนียด นั่นถือว่าเริ่มต้นเอติกัฟ แต่ถ้าเราออกจากมัสยิดไปแล้วเราเข้ามาใหม่ท่านต้องทำการเนียดใหม่นะมันก็จะบันทึกใหม่นั่นคือการที่เราจะได้อะไรครับใช้การเอติกัฟให้ถูกต้องนะครับและสิ่งที่เป็นมารยาทอย่างงดงามกับการที่จะเอติกัฟในมัสยิดก็คือว่า ไปเอติกัฟนั้นทำอะไร ไม่ใช่ไปนอน แต่ต้องปรับเวลานอน และควรจะอยู่กับการที่อะไรครับต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก อ่านกุรอานศึกษาความหมายจากอัลหะดีษมีการทำรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีการให้ความรู้ดังนั้นมันต้องมีการจัดระบบว่าถ้าจะมาเอติกัฟแล้วช่วงไหนจะอ่านกุรอานช่วงไหนจะมีการซิกเกตช่วงไหนจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันไหม นะครับนั่นคือการเอติกัฟ ที่เป็นมารยาทที่งดงามแล้วก็มีการถือศีลอดก็คือในเดือนรอมฎอนเราถือศีลอดอยู่แล้ว นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องไม่พูด ไม่ด่า ไม่ตำหนิ ไม่พูดในสิ่งที่ไร้สาระ ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ใช่ความดีงาม แต่ทุกคำพูดที่จะออกจากปากในขณะที่อิอ์ติกาฟต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์และความดีเท่านั้น และถ้าเราฝึกได้สุดยอดรอมฎอนเรากินดื่มเป็นเวลาของฮาลาลเราก็กลายเป็นของที่ต้องห้ามเพราะเราถือศีลอดอยู่ นั่นเรื่องของท้องแหละคราวนี้มาเรื่องของปากถ้าเราอิอ์ติกาฟแล้วเราอยู่ในมัสยิดด้วยพูดให้น้อยเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เอามัสยิดไปรวมตัวกันแล้วก็ตั้งวงปรึกษาหารือกันคุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องดุนยาไม่ใช่ ดังนั้นเป้าหมายของการอิอ์ติกาฟก็คือพยายามที่จะฝึกให้เราเป็นคนที่พูดน้อย ไม่วิจารณ์เรื่องของคนอื่น ไม่พูดเรื่องความดีของตนเองและเอาความช่วยคนอื่น อะไรประมาณเนี้ยปากของเราจะต้องอยู่กับกุรอานให้มากที่สุดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดี ให้อยู่แบบนี้ นะครับดังนั้นก็สำหรับพี่น้องที่ทำการอิอ์ติกาฟในเดือนรอมฎอน ที่ทำได้อัลฮัมดุลิลละห์ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับ ท่านพี่น้องที่ยังทำไม่ได้หรือมันหมดเวลาไปแล้วนะครับก็ ถ้ามีเวลาอยู่วันหรือสองวันหรือสามวันหรือยังมีเวลาอยู่ท่านพี่น้องอย่างน้อยก็เริ่มต้นกับค่ำยี่สิบเจ็ดให้ได้ก่อน แล้วถ้าปีนี้ไม่ได้อินชาอัลลอฮ์เนียดปีหน้าเราเนียดตั้งแต่วันนี้ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์ฉันจะขอไปอิอ์ติกาฟ แล้วก็ดูบรรยากาศด้วยว่าเขาเปิดหรือไม่กับช่วงโรคที่ยังมีอยู่เขาให้เอติกัฟหรือไม่เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของอะไรครับของผู้บริหารแต่ละมัสยิดนะมันไม่เหมือนกันถ้าเราเปิดได้หมดทุกอย่างเมื่อไหร่ก็อินชาอัลลอฮ์ขอให้ทุกมัสยิดนั้นได้มีการเรียกร้องและก็เชิญชวนกับการสู่เอติกัฟในมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับความดีงามของผมและของท่านให้เป็นอามัลอิบาดะห์ที่มีความอิคลาสต่อพระองค์ และเป็นอามัลอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับและเป็นอามัลอิบาดะห์ที่จะไปช่วยเหลือเรากับการที่เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์